ไอ้ทิศ
มาต้องซุ่มโจ
มา เดี๋ยวตีหูดังให้ถ่ายเข้าไปในหูดัง
มึงมาต้องซุ่ม กูเข้าไปเอง
ซูมกดจะได้ปะ
โจไหม
งอกูสิซุ่มให้
บ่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 
ตัวไหน
มองหน่อย มันซุ่มมันได้ปะ
บ่หามิติลงแล้วให้ได้แน่
อ๋อ ก็กูไม่รู้ไง
คนอะไรทำไมปึกจัง
ไม่เกี่ยวกูไก่กล้วย
ห้องมันยิ่งกันได้กับ
หันดาบชนกันหลับเลย
ตาเลยก็มึงก็มาแข่งเลยแม่น
<laughs> ไอ้พวกนี้แหละทำอะไรกันเนาะ
แปลเป็นแปลมันเข่าสุนน้องกูว่าได้ไหมนน ไปวองวอง
แต่ไม่อยู่นะเสร็จ
มันยืดได้อยู่ไหน
ยืดก็ได้
หมอนก็เลยหมอนสองชั้นนุ่มสบายหัวครับนี่
ก็ยืดดิ
เรียบดำเหมือนดีนี่
เออกางเกงไปซื้อมาจากไหนนี่
เนี่ย
จะได้บอกไม่ต้องคนอื่นไม่ต้องไปซื้ออีก
เดี๋ยวนี้ดักมันไงเนาะมึงก็สมน้ำสมเนื้อเลยแม่เฮียน
ไม่มันมันกวนตีนมากนะมันมันบานออกตรงนี้ใช่ไหมแล้วแล้วมันก็เด้งออก อะไร
มันก็เลด
ก็มันบานออกตรงขาแล้วมันก็เด้งลงมันจริงนะ
เอากูอยู่มึง
ไอ้ต่ออย่างเงี้ย มีโพแล้ว
โหลดนะ เข้าใจคำว่าโหลดไหม
พอมิมี่มิมี่มิมี่ โดนได้นะฮะ
แต่ความบางทางนี่
เขาบอกผ้าโหลด อยู่บนแอร์เมื่อกี้อยู่บนกูก็